สวัสดีครับผมโค้ชไม้นะฮะ วันนี้นะฮะผมมีโอกาสหนึ่งนะครับมีธุรกิจหนึ่งเป็นธุรกิจออนไลน์นะครับเป็นของคนไทยแหละฮะถูกกฎหมาย 100% นะครับที่อยากจะมาแบ่งปันฮะ ผมขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับผมนะฮะเป็นพ่อค้าขายลูกชิ้นตามตลาดนัดนะฮะมา 12 ปี นะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเป็นหนี้3 ล้านนะครับในจังหวะนั้นนะฮะในจังหวะนั้นนะทั้งหนี้รถ นะครับทั้งหนี้สินพลุงพลังเลยฮะเต็มไปหมดเลยฮะหาทางออกไม่เจอนะครับคืนนั้นจำแม่นเลยฮะเป็นคืนวันที่ 26 กรกฎาคม 2561 นะฮะผมเจอโอกาสหนึ่งนะฮะที่วิ่งมาทาง Facebook นะฮะ ก็คือนะฮะพี่ยศนะครับจันทนเสวีที่มาแบ่งปันโอกาสแบบผมแบ่งปันโอกาสแบบนี้แหละฮะแล้วทุกคนก็เจอผมผมก็เจอพี่ยศแบบนี้แหละฮะเมื่อ2 ปีที่แล้ว นะฮะเชื่อไหมครับ ในจังหวะคนที่หลังพิงฝาเนี่ยนะครับหาทางออกไม่เจอนะฮะ แต่ก่อนหน้านั้นเคยคิดลบ เคยคิดต่างๆนานาว่ามันเป็นอย่างนั้นเคยทำมาก่อนแล้วมันเป็นธุรกิจเครือข่ายมันทำไม่ได้หรอกเยอะแยะมากมายเคยคิดแบบนั้นฮะ ทุกท่านลองคิดดูฮะเวลาคนมันหลังพิงฝาเนี่ยมันไม่มีทางเลือกครับ นะฮะมันไม่มีทางเลือกนะฮะก็เลยตัดสินใจเปิดใจนะฮะดูข้อมูลทั้งหมดนะครับที่ นะฮะพี่ยศส่งให้ นะเชื่อไหมว่า นะครับ ผมเองเนี่ย นอนไม่หลับเลยฮะ นอนไม่หลับเลยฮะกับโอกาสที่ได้รับในวันนั้นกับข้อมูลทั้งหมดที่ได้รับวันนั้นมันเหมือนเป็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ให้กับผมเลย นะฮะผมไม่รู้หรอกว่าเวลาจังหวะคนมันไม่มีทางไปเนี่ยจังหวะที่คนไม่มีทางออกแล้วมันไม่รู้จะไปทางไหนเนี่ย มันเป็นยังไงฮะ นะฮะแต่ถ้าท่านเป็นเหมือนผมท่านจะรู้เลยครับ วันนี้ครับผมมีโอกาสหนึ่งนะฮะเป็นธุรกิจออนไลน์เป็นแพลตฟอร์ม นะฮะสามารถทำอยู่ที่ไหนก็ได้ใช้มือถือเครื่องเดียวนะครับเป็นบริษัทของคนไทยนะครับที่มีผู้บริหารชื่อคุณก้องอัครนิธิพลเจ้าของรายการอายุน้อยล้านที่ออกทางช่อง Workpoint นะฮะบอกเลยว่าธุรกิจนี้ถูกกฎหมาย 100% นะครับแล้วก็รับรายได้กันได้แบบจริงๆนะฮะสามารถปลดหนี้ปลดสินกันได้แบบจริงๆแล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตใครหลายๆคนเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ นะฮะ วันนี้ครับทุกท่านใครที่เป็นคนหนึ่งที่มองหาโอกาสใครคนหนึ่งที่เจอวิกฤตใครคนหนึ่งที่อยากจะมีอาชีพที่2ที่3ใครคนหนึ่งที่อยากจะเข้ามาทำธุรกิจออนไลน์แต่ยังไม่มีประสบการณ์ยังไม่มีความรู้ยังไม่เข้าใจว่าจะทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จทุนก็ไม่เยอะนะฮะแล้วจะทำไงถึงจะสามารถประสบความสำเร็จได้ผมบอกเลยว่าอินดีมเหมาะมากๆนะฮะทุกคนสามารถเริ่มต้นได้ไม่ยากนะฮะทุกคนสามารถเริ่มต้นได้ไม่ยากนะฮะแม้กระทั่งตัวผมเองเป็นหนี้3 ล้านแล้วก็ตังค์ติดตัวก็ยังไม่มีก็ยังสามารถเริ่มได้ นะครับวันนี้ทำมา2 ปีแล้วนะครับรับรายได้7หลักไปแล้วนะฮะไม่ใช่แค่ตัวผมนะฮะผมยังมีทีมงานนะครับหลายๆท่านที่ตัดสินใจมาร่วมทีมกันนะฮะก็จับรายได้7หลักหลายท่านท่านแรกเลยฮะ คือโค้ชชาครับนะฮะเป็นพี่ชายผมเองนะฮะไม่รู้จักกันมาก่อนละรู้จักกันทางออนไลน์นี่แหละครับนะฮะได้มาร่วมธุรกิจกันนะฮะตอนนี้รับรายได้ไป7หลักแล้ว นะ7หลักนี้ก็ประมาณ3ล้านนะ <laughs> ท่านที่2ครับโค้ชเอครับหรือพี่เอของผมนี่แหละนะฮะไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะฮะรู้จักกันทางออนไลน์เนี่ยนะครับทำงานประจำมา20กว่าปีนะครับตัดสินใจมาทำอินดีมด้วยกันตัดสินใจมาร่วมทีมด้วยกันตอนนี้รับรายได้7หลักไปแล้วทั้งครอบครัว นะฮะอีกท่านหนึ่งครับ นะป้าศรีนะฮะต้องบอกว่าท่านเนี้ยนะครับอายุก็จะปาไปเลข6แล้วนะ ฮะอายุไม่ใช่ตัวเลขนะครับแต่ที่สำคัญคือ ตัดสินใจก่อน ตัดสินใจเร็วนะครับแล้วก็ไม่คิดเยอะนะฮะวันนี้ป้าศรีก็รับรายได้เกือบ 500,000 แล้ว นะจากคนที่เล่น Facebook ไม่เป็นนะครับเลี้ยงหลานอยู่บ้านก็สามารถสร้างรายได้จากโปรเจกต์นี้จากธุรกิจนี้ได้ครับ วันนี้ฮะผมเองนะฮะ อยากจะแบ่งปันอยากจะ มอบโอกาสอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับทุกท่านนะฮะเป็นทางเลือกนะครับเป็นอีกช่องทางหนึ่งให้กับทุกท่านที่กำลังมองหาโอกาสอยู่กำลังอยากจะสร้างชีวิตนะครับกำลังอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองกำลังอยากจะออกจากหลุมพรางนะฮะแห่งอะไรก็แล้วแต่นะฮะวันนี้ครับอินดีมเหมาะมากๆนะฮะเหมาะจริงๆนะครับสำหรับทุกท่านนะฮะ ที่ รอแล้วแต่ยังไม่เจอสักทีวันนี้นะฮะผมเองนะฮะโค้ชไม้ จะส่งข้อมูลให้กับทุกท่านนะฮะจะส่งข้อมูลให้กับทุกท่านทั้งหมดเลยนะฮะเพียงแค่ท่านพิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาพิมพ์คำว่าอยากจะทำเข้ามาสนใจเข้ามาผมจะส่งข้อมูลให้ทุกท่านไปถึงบ้านเลยนะครับแบบฟรีๆนะฮะให้แบบฟรีๆเลยนะครับดูข้อมูลทั้งหมดนะฮะ อย่าเพิ่งตัดสินใจว่าเราทำไม่ได้นะฮะจนกว่าเราจะได้ดูข้อมูลทั้งหมดนะฮะวันนี้ถ้าใครสนใจนะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันให้กับผู้คนอีกมากมายนะครับแล้วใครที่นะครับแชร์ไลค์คลิปนี้นะครับเอาคลิปนี้ไปโปรโมทไม่ใช่โค้ชไม้ก็สามารถทักหาเขาได้หมดเลยนะครับเราคือทีมเดียวกันสำหรับวันนี้ผมโค้ชไม้ฝากไว้เท่านี้นะคะแล้วมาเจอกันกับโอกาสที่ดีที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปตลอดกาลสวัสดีครับ